บอกว่ายังไม่ได้กอดกันเลยนะนี่โอ้ยล็อกคอมาก่อนอ้า
อู้
อ้า
คิดถึงแรงคิดถึงแรงคิดถึงแรง
อะไรอย่างงี้อ้า
<laughs> ดูกอดแน่นเลย
เออ พ่อจะหาพี่งามก่อนอ้า
<laughs> อยู่กับหนูก่อนดูดูดูทำหน้า
เอออะไรเออเออเออ
โอ้ห่วง
เออ
พอเจ็บพอเจ็บ
เอออะไรอย่างงี้
เออดูทำหน้า
อะไร
โอ้ยกขาอีก
โอ้
โอ้ทุกวันนี้รู้จักยกขาได้
โอ้ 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 รักเลงโอ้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  เออ
<laughs>
นู่นนู่นนู่นใครมานู่นผู้บ่าวแล้วนู่นผู้บ่าวแล้วนู่น
นะ
นู่นผู้บ่าวแล้วเออเออเดินหนีเลย
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับเออคืน
เออเดินหนีผู้บ่าวเออเออ
คืน
เออเออ
อ่า ดูดู
เออเออเขาอายอ่ะผู้บ่าวมาหา
อ่ะ อายเออเดี๋ยวเขาคืนหันก้นให้
มาหาผู้สาวแล้วเออเขาอายผู้บ่าวเออ เอออาย
ใครไหนผู้บ่าวไหน
เออผู้บ่าวเออเออเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ อ่าพี่พายงาม
ใครมาเฮ้ย
โอ้ เนี่ย
เอาพี่งามมาพี่งามมา
อ่าอ่าดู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 เออเออผู้บ่าว <laughs> แต่ห่วงยังห่วงพ่อ <laughs> พ่อมานี่พ่อมานี่ กบโอ้ลื่น อ่า โอ้แม่พ่อไล่พ่อออกไปตัวนั้น <laughs> โอ้ อ่า ก็ นี้นะครับ อ่าพ่อไม้ก็จะมา ลาดยานะครับให้กับ พายงามนะครับ นี่ครับที่หัวเข่า
ลาดยา
ทางด้านขวานะครับ เพราะว่าก็ ดูนะครับ อู้ไอ้นั่นน่ะลึกเลยว่ะ นี่ครับ ก็พายงามเป็นแผลก็เป่าตลอดเวลาเลยนะครับก็เลย เราต้องรีบรักษาจากตอนแรกเป็นแผลเล็กๆนะครับ นี่เราจวงเราเราจวงเรา
โอ้ย
สุพรรษาก็ โอ้อยากหาแต่เพื่อนเล่นเลย อ่า
โอ้ย โอ้หนักเสียวะ
<laughs>
มันเป็นไรไหม
ไหน เป็นไรมัน
มันกัดไง
มันกัดอยู่ <laughs> เป็นอ่า ยาเขาเรียกว่าด่างทับทิมนะครับ พี่มงคลนี่จะช่วงหน้าฝนนี่จะซื้อมาไว้เป็นประจำนะครับเพราะว่า จะชอบอ่าเป็นน้ำกัดเท้านะครับ ชอบเป็นกับขา ถ้ายิ่งแช่เอา แช่ได้นี่ยิ่งดีเลยครับ ก็จะกัดนะครับกัด อ่าเชื้อโรคนะครับแรงมากเลยนะครับ อ่า นี่ครับ คันบือสลิงแห้งออเลย
เอาเอา
อ่านี่ครับ ให้
ลาดจนหมดเลยว่ะพ่อ ลากไปเรื่อยๆนะ
อ่า ดูครับ ยาตัวนี้นี่จะไปกัด อ่าเชื้อโรค ได้ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำกัดเท้านี่พี่มงคลนี่เอาขาแช่น้ำไว้ห้านาทีนะครับ
เออ ที่หลักยางบ่บ่ไหม
ลาดยางลาดยาง
เนาะหลักยางด้วยเนาะไปบ่อย
ไปลาดยางดีกว่านะครับเพราะว่าพายงามจะ รู้สึกว่าเขาจะ ดินนะครับเล่นดิน พามายืนอยู่
เอา
ด้านบนนะครับ
เอาเอา
ถนนนะครับ ถ้าเอาเข้าไปในรูแผลได้นี่ยิ่งดี จะได้กัดโอ้โหคันคัน
อ๋อ นี่ก็เข้าอยู่
เบียมัดเลย เต็มหน้าเลย ไปงามเก่งพ่อ
แล้ว
เอายามาลาดใส่ขาผมเหลือเป่าใส่หน้าเลย
เขาไม่คันมือป่ะ
ไม่หมายถึงตอนที่ว่ามันเป็นพุงนะถ้าเป็นพุงนะมัน
คันหรอกคันไหม
อันนี้ โอ้ ไม่ใหญ่ประจัน
โอ้ ฮะ
ซอยซอยนี่
โจโจโจ
มาทีเดียวได้ลาดขาสองขาเลยนะครับเพราะว่าแม่ใหญ่วันจันทร์ก็มีอาการ น้ำกัดเท้านะครับขาหลังเนี่ย
ขาหน้า
ไม่เอาได้อยู่
ช่วงขาหลังนะ
นี่ขาหน้านี่นี่
โอ้นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ยกขาไหม
มักเรื่องเขาบ่
โอ้คันนะครับ นี่ เอตรัมยิงโดเลยนะ ยาดีนะครับแบ่งกันใช้
แม่กับลูก
แม่กับลูกดิ
พ่อกับลูก
<laughs> พ่อกับลูก โรงเรียนว่าพ่อกับลูก เมียวันจันทร์โอ้ดูดูดูจกพงเปล่า
ฮะ
เออคันนะครับนี่คัน กัดกัดมองไหม เนี่ย
คนขับรถมาให้จังหวัดไปเรียนเลย
ทีล่ะ
เยอะไรสิ
อ่ะ อยู่
ยกขาลูก ยกขาสาว
เขาไว้อยู่
ยกขา
<laughs> ไม่ใหญ่นี่จะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับพี่มงคลครับถ้าพี่มงคลนี่เขาจะสั่งยกขาได้ลาดด้านล่างได้นะครับ
ลาดได้ทุกอย่าง
ยกขาแช่แช่ใส่คุใส่กระมังก็ได้นะครับ
ลูกโยกอยู่ มองมันนี่
ต้องรอจังหวะเขายกขานะครับ
ข้างหลังข้างหลังขา
เอาละมาในได้ยายให้ สวด
เลงโลใครนี่เด็ก
พูดไปเส้นเลย
ใหญ่โลใครเลงเก็บไม่ได้
อืม เออ
โอ้นะคิดเมื่อกี้นะขาพับบ่
เออ นี่ครับอืมยัดเข้าไปเลย
โอ้นายบิ๊กบัวหน่อยนายบิ๊กแบบนี้
เทไอ้กัดเพลไอ้จิกไอ้บิ๊กเต็งมา เออ ดูครับ
เรื่องปื้มปังนี่ไง เลยกินหรือเปล่าวะ
ไอ้ลืมล้อแล้ว
ตายแม่พ่อ
ขันไปลาเจดอันนี้ไอ้ลืมล้อกูไอ้บิสุอันนี้ แต่ไอ้นึงดองลงเรือกูล่ะ เอ้ย <laughs> คือ
เออ
อย่าปล่อยมาเลยตอนนี้
กินไหม
โอ้ขนาดจะแก้โซ่จริง
กินเลงนะครับ
เออเนาะ กินมันกินมันซ่า
ไม่ไปนี่
กลับเลย
พอแล้วกันเจ๊ไอ้จริงคือเราตียังจ้ะ
นะก็จะ ไว้ใส่พรุ่งนี้เองนะครับว่าเยอะเยอะเกินนะครับ เยอะเกินก็ไม่ดีนะครับ
เปลี่ยนปริมาณ
อ่า ไป
เอาโทรศัพท์ปิดเพลงไว้
โอ้ยนุสา ก็จะเอาพายงามไปล้างมือก่อนครับเพราะว่าจับยานะครับ เวลาจับอาหารเข้าปากอันตรายนะครับยาตัวนี้นะ อ่า ก็ เป็นกำลังใจให้พายงามด้วยนะครับจะได้ แผลหายเร็วๆจะได้แผลหายเร็วๆจะได้เดินแหงาน แบบเชิดๆหล่อๆหน่อยนะครับ เฮ้ย ปะ
ลูก
<coughs> งาม
บนสูงบน
อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพายงามด้วยนะครับ กับฟูจิ เอเนลนะครับ <laughs> อ่า
กับ ตามมี่
ครับก็
เดี๋ยวจะมีอะไรให้ชมครับ
ครับ อ่า